แล้วครับก็ขอสวัสดีเหล่าแฟนคลับโบรูโตะนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อของริวนะครับแล้วก็มัตสึริที่ถูกแผนของชิกามารุเนี่ยหรือแผนของคาชินโคจินะครับเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะที่จะต้องแยกพวกมัน2คนเนี่ยออกจากกันนะครับเราจะมาพูดถึงความเป็นไปได้แล้วก็ความที่อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับเราจะพูดใน2แง่มุมนี้แต่เราจะพูดในส่วนของริวก่อนนะเพราะว่าตัวของริวเนี่ยถูกแยกออกไปอย่างชัดเจนว่าจะต้องกำจัดมันนะครับผมและถูกลุมถึง4คนด้วยนะเพราะว่าคนที่รออยู่เนี่ยก็จะมีทั้งอารยะแล้วก็โยโดะใช่ไหมแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันละกันนะครับผมก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าในตอนล่าสุดเนี่ยคือทั้ง5คนนะครับไม่ว่าจะเป็นโคโนฮามารุซาราดะมิสกิหรือว่าโยโดะอารยะอะไรเงี้ยเขาถูกบีบมานะครับผมว่าให้มากำจัดไอ้2ตัวนี้แต่ชิกามารุเองเนี่ยเขาบีบแยกกับโคโนฮามารุอีกอย่างหนึ่งก็คือจะให้โคโนฮามารุเนี่ยคือเหมือนเล่นกับความรู้สึกของมัตสึรินั่นเองนะครับผมก็คือในส่วนของโคโนฮามารุเดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกันว่ามันจะไปจบลงยังไงเกี่ยวกับการเล่นความรู้สึกกันแบบนี้นะครับแต่ของทางด้านริวเนี่ยคือถูกแยกออกไปอย่างชัดเจนนะครับและคนที่จะสู้เนี่ยมี4คนเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยหลายคนมองว่าเฮ้ยพี่แบบนี้จะไหวป่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนถามเข้ามาบ้างเนาะซึ่งในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าไหวนะครับถ้าเราดูจากหลักฐานในเนื้อเรื่องหรือว่าจากคำพูดของแต่ละตัวละครนะครับผมที่ได้มีการแบบอ้างอิงออกมาเนาะซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราขอพูดในประเด็นที่มันไหวก่อนนะซึ่งที่บอกว่าไหวเนี่ยคือเราอิงจากตัวของคาชินโคจิที่เขาเนี่ยมองว่าโอกาสที่จะพลาดในการต่อสู้ครั้งนี้มีไม่มากนั่นเองนะครับผมจากที่ตัวของโบรูโตะได้ถามเขาไปว่าโอกาสที่จะทำพลาดล่ะมีมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคาชินโคจิเขาบอกว่าไม่มากใช่ไหมซึ่งการที่คาชินโคจิเนี่ยเขาได้มีการส่ง3คนนี้ไปเนี่ยคืออนาคตเนี่ยเขาน่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่า3คนนี้เนี่ยน่าจะจัดการกับทั้งริวแล้วก็ตัวของมัตสึริได้บ้างครับเขาก็เลยเลือกที่จะให้ชิกามารุเนี่ยส่งไอ้3คนนี้ไปแทนที่จะเป็นคนอื่นนะครับแต่โบรูโตะเองนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เชื่อนะว่าไอโอกาสที่ไม่มากของตัวของคาชินโคจิเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ยังเคืองๆอยู่อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเพื่อนเขาแหละต้องไปสู้กับสัตว์ประหลาดถึง2คนเลยทีเดียวนะครับแต่เนื่องจากคาชินโคจิการันตีออกมาในระดับนึงเนี่ยผมก็มองว่าโอกาสที่จะชนะเนี่ยน่าจะมีอยู่สูงพอสมควรเลยก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าโอกาสชนะของทั้ง2คนนี้เนี่ยจะเกิดจากใครจะเกิดจากซาราดะหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางด้านตัวของริวเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะออกแนวประมาทเพราะว่าคิดว่าพวกทางฝั่งนินจาเนี่ยยังไม่รู้จักตัวเองด้วยนะครับผมอาจจะโดนแบบว่าลอบกัดว่าลอบโจมตีอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าถ้ายิ่งจบการโจมตีเร็วหรือว่ายิ่งจบการต่อสู้เร็วเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นฝ่ายของซาราดะแล้วก็มิสกิแล้วก็โยโดะอารยะที่ได้เปรียบใช่ไหมเพราะว่าจะมาลุมกินโต๊ะทางด้านมัตสึริได้นะครับยังไงก็ต้องจบเร็วไว้ก่อนแต่ถ้ายืดเยื้อเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่เนาะซึ่งตรงนี้ถือว่าอันตรายนะครับแต่ยังไงโบรูโตะเนี่ยถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกมาอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะห้ามได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นในส่วนประเด็นที่มีโอกาสจะชนะสูงนะครับในตอนที่กำลังจะมาในตอนหน้าเราก็ต้องมารอดูกันว่าสรุปแล้วในตอนหน้าเนี่ยเขาจะโยกไปเป็นฉากของริวแล้วก็ ทางฝั่งไอ้4คนนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าจะยังอยู่ในฉากความรักของโคโนฮามารุแล้วก็มัตสึรินะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันส่วนในหัวข้อที่จะไม่ประสบความสำเร็จในการจัดการในครั้งนี้นะครับตรงที่ว่าผมว่าจำนวนคนเนี่ยมันน้อยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจำนวนคนระดับเนี้ยคือถามว่าถ้าเป็นระดับแบบว่าเจ๋งๆไปเลยเนี่ยมันก็พอที่จะวัดผลได้ใช่ไหมแต่พวกซาราดะมิสกิเงี้ยอาจจะโอเคนะครับฝีมือเราเห็นกันมาพอสมควรแล้วแต่ไอโยโดะแล้วก็อารยะเนี่ยดิผมไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือของพวกมันเท่าไหร่ผมกลัวไอ้สองคนนี้มันจะทำแผนพังและดูเหมือนว่าฝีมือมันจะไม่ถึงในการจัดการกับริวแล้วมันจะกลายเป็นงานหนักของทางด้านซาราดะแล้วก็มิสกินั่นเองนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าสองนินจาซึนะมาเป็นตัวฟรีเนี่ยคืองานหนักมันก็จะตกมาเป็น2นินจาโคโนฮะใช่ไหมซึ่ง2คนเนี่ยผมมองว่ายังไงก็เอาริวลงยากมากๆนะครับผมเพราะว่าขนาดเป็นตัวของชินกิเองเนี่ยตัวของมิสกิยังเอาตัวของชินกิลงยากเลยใช่ไหมตัวของซาราดะเองเนี่ยก็ยังสู้ตัวของชินกิไม่ค่อยไหวด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าคุณสมบัติจักระของ2คนนี้มันจะเป็นต่อคุณสมบัติจักระของริวก็ตามนะครับเพราะทรายเหล็กเนี่ยมันแพ้สายฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมและ2คนนี้ก็คือเป็นธาตุสายโดยสายตรงเลยนะครับสำหรับมิสกิแล้วก็ตัวของซาราดะเนาะแต่เนื่องด้วยฝีมือเนี่ยมันอาจจะมากบในเรื่องของจุดอ่อนที่แบบว่าแพ้ทางกันในตรงนี้ได้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าริวเองเนี่ยเขามีความสามารถระดับไหนจักระเยอะแค่ไหนแล้วมีพลังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้แบบแน่ชัดมากนะครับผมเขาอาจจะมีพลังในการแบบว่าควบคุมรากไม้ได้หรือเปล่าตรงนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่แน่ๆเนี่ยคือมีทรายเหล็กละ1นะครับผมแล้วก็มีทางด้านวับไปวับมาใช่ไหมในรอยกรงเล็บเหมือนกับตัวของฮิดาริอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าริวเนี่ยน่าจะมีนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากพลังพื้นฐานริวเนี่ยมันเป็นของชินกินะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดเสียเปรียบของริวที่มันทำให้ตัวของทางด้านพวกซาราดะเนี่ยเขาก็รู้พื้นฐานแล้วว่าริวพอใช้ท่าอะไรได้บ้างนะครับและมีท่าไหนบ้างและรวมถึงพลังของริวเนี่ยจะออกมาเป็นแนวโน้มยังไงนะครับตรงนี้ก็จะช่วยเหลือพวกซาราดะได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ในเรื่องของจำนวนคนเนี่ยคือส่วนตัวยังไม่ค่อยมั่นใจ4คนนี้เท่าไหร่นะครับผมถ้ามีโบรูโตะเข้ามาพ่วงด้วยเนี่ยก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าถ้าเข้าตาจนจริงๆอะนะโบรูโตะจะดื้อรั้นและออกมาหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าซาราดะเองเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นคนสำคัญของโบรูโตะด้วยมิสกิเองก็ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นการต่อสู้ที่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ถ้ามันยืดเยื้อขึ้นมาเนี่ยมัตสึริเองเนี่ยก็จะต้องรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะไงต่อสู้กันเนี่ยเสียงมันไม่เงียบอยู่แล้วถ้ามันไม่ได้จบแบบเร็วฉับพลันแบบมาถึงปาดคอตายอะไรเลยอย่างเงี้ยเนาะถ้ามีการต่อสู้โดยการใช้คาถาหรือว่าใช้พลังอะไรอย่างเงี้ยยังไงมันก็น่าจะต้องมีนะครับผมทางด้านแบบร่องรอยหรือว่าจุดสังเกตให้มัตสึริเนี่ยออกโรงแน่นอนนะครับแต่ถ้าโบรูโตะออกโรงมานะครับตัวเด็ดของเราออกมาแน่นอนอย่างที่คาชินโคจิเคยบอกไว้ว่าโบรูโตะขยับตัวของจูล่าเองก็ขยับเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าดูเหมือนกันนะถ้าโบรูโตะขยับจูล่ามันจะขยับยังไงเพราะว่า2คนนี้เขา เล็งกันอยู่แล้วจูล่าเขาไม่เอาโบรูโตะไว้หรอกเพราะว่าเขาบอกแล้วนะครับว่าไอ้เครื่องสังเวยให้กับ10หางเนี่ยเอาคาวกิคนเดียวก็พอนี่ก็คือ2มุมมองนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในระหว่างที่ตัวของซาราดะเนี่ยเอาริวแล้วก็ตัวของมัตสึริเนี่ยแยกออกจากกันนะครับเพื่อที่จะจัดการกันง่ายๆเนาะเพราะว่าถ้าพวกมันรวมกัน2คนเนี่ยคืออาจจะยากเกินไปสำหรับพวกเขานะครับต่อให้ขนกันไป5คนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าแต่ถ้าแยกอย่างเงี้ยมีโอกาสสำเร็จสูงนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันว่าจะออกเรื่องดีนะครับคือการกำจัดริวได้หรือว่าจะออกเรื่องร้ายคือเอาริวไม่อยู่นะครับสำหรับไอ้สี่คนนี้เนาะเพราะว่าริวเองเนี่ยคือเขามีความคิดอันตรายมากเลยนะครับเขาเนี่ยเคยพูดตรงๆกับซาราดะมิสกิด้วยว่าคือเขาเนี่ยกะฆ่าเหี้ยนเลยนะครับถ้าเขาเจอนินจาใช่ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยไปฟังอะไรที่จูล่าเนี่ยมันใส่มาในหัวเขาเยอะมากเลยนะครับเขายังพูดอีกนะครับว่ามันดีนะที่ได้มีการพูดคุยกันก่อนไม่งั้นเนี่ยเขาฆ่าเหี้ยนไปแล้วนะครับผมตั้งแต่แรกที่เจอนั่นเองแสดงว่าเขามีความคิดที่โหดร้ายมากไอ้ตัวเนี้ยเก็บไว้ไม่ได้แน่นอนนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าซาราดะแล้วก็มิสกิรวมถึงโยโดะแล้วก็อารยะเนี่ยจะจัดการกับไอ้ปีศาจร้ายตัวนี้ยังไงถึงแม้ว่าตัวของชิกามุรุจะมองว่ามันเป็นเหมือนลูกอสูรหรือว่าลูกสัตว์ร้ายที่เพิ่งลืมตาตื่นขึ้นมาก็ตามนะครับแต่ความคิดมันร้ายกาจมากเนาะซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูกันไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครเห็นต่างเม้นมาได้เลยนะครับเราจะได้รู้ว่าเห็นต่างในส่วนไหนและมีส่วนไหนเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับเราจะได้มาอ่านกันแล้วก็แชร์ข้อมูลกันไปเนาะเกี่ยวกับเรื่องโบรูโตะแล้วก็นารูโตะนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วสวัสดีครับ